สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮาก็ทำแบบบรรยากาศธรรมชาติของเรานะคะ นี่คนแต่ก่อนนี่เขาทำจั่งซี้เห็นบ่ บ่ต้องใช้เตาแก๊ส ใช้เตามหาเศรษฐีนี่ ย่างหูหมูนะคะ ย่างหูหมู <laughs> ธรรมชาติแท้ๆ นะคะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ของดีของแท้เรานี่แหละ ดั้งเดิมนะคะ นี่เบิ่งฟืนเพิ่นเด้อ มาบ้านคุณลุงนะคะ คุณป้านะคะ ทางเหนือ นี่เห็นบ่ มีฟืนพร้อมเด้อ ไม่สิ้นเปลืองนะคะ ถ้าใช้ถ่านมันสิเปลือง นึ่งขนมข้าวเหนียวมันเปลืองนะคะพี่น้อง บ่เปลืองแก๊ส เปลืองแก๊ส แบบธรรมชาติเฮาเห็นบ่นี่ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ง่ายๆ นะคะ มีโต๊ะนั่งพร้อมนะคะ มีโต๊ะนั่งนำพร้อม เอ้ย เฮาก็นั่งพร้อมเลยค่ะพี่น้อง เออ นี่ยายนีนั่งด้วยนะคะ นี่ปิ้งพร้อม เอ้ย ค่อยๆ ใจเย็นๆ นะคะพี่น้อง ใจฮ้อนบ่ได้ มันสิไหม้ <laughs> คุณหู คุณหูหมูนะคะ หูหมูนะคะพี่น้อง หูหมู ทำไป เอาหยังลุง เอาโลด
คิดได้แล้ว
คิดได้แล้ว ไหนบางทีมันนึกบ่ออก
มันนึกออกแล้วมาถึงมันไม่รู้จะเอาอะไร
<laughs> มันนึกไม่ออกนะคะ บางทีนะคะ ลุงเขา ธรรมชาติปะคะพี่น้อง วันนี้ยายนีแม่ค้าออนไลน์มาแบบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเลยค่ะพี่น้อง นี่ วันนี้มาหาของกินนะคะพี่น้อง มาทำของกินนะคะ แบบธรรมชาติเรานี่แหละ เราก็ค่อยๆ ปิ้งนะคะ ค่อยๆ ปิ้งนะคะ ปิ้งนั่นแหละ มันใจฮ้อนบ่ได้เด้ มันสิไหม้ คุณหูค่อยสิไหม้ <laughs> คุณหูจะไหม้นะคะ เอาไหม้อีหลีเลย <laughs> ต้องค่อยๆ ค่อยๆ คุณหูไฟแรงไม่ได้นะคะ คุณหู เดี๋ยวทีนี้เขาก็ตั้งหม้อต้มนะคะ เขาก็ มันหูมันแข็ง เขาก็ต้องตั้งหม้อต้ม ต้ม เดี๋ยวย่างให้มันหอมๆ ก่อน เออ ย่างให้มันหอมๆ นะคะพี่น้อง นะคะ วันนี้หาของกินนะคะ ในนี้ก็ไปตลาดลาวเนาะ เชียงขอนะคะพี่น้อง เบิ่งคลิปเก่ากันได้เด้อ ไปตลาดลาวเชียงขอนะคะ ในนี้แม่ค้าออนไลน์ ยายนีทำยูทูบด้วยนะคะ ทำติ๊กต็อกพร้อมนะคะพี่น้อง สองอย่างนะคะ เดี๋ยวทีนี้ยายนีก็สิตั้งหม้อต้มไปตลาดลาวค่ะพี่น้อง ไปตลาดลาวมา เออ นั่นละ โอเคนะคะ ขอขอบคุณกันทุกคนนะจ๊ะ